ข้อมูลเต็มไปหมดเลยอะจะมีไหมนะที่รวมข้อมูลไว้ในที่เดียวกัน E-Portfolio ระบบแฟ้มสะสมผลงาน อะไรอะลองดูดีกว่า
ขั้นตอนก็ง่ายๆ เพียงสมัครสมาชิก ลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ กรอกข้อมูลส่วนตัว ใส่อีเมล และตั้งรหัสผ่าน จากนั้นก็เข้าสู่ระบบแฟ้มสะสมผลงาน โดยใช้อีเมลและรหัสผ่านที่ตั้งไว้ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นวุฒิการศึกษา ประวัติการทำงาน ทักษะด้านภาษา และทักษะอื่นๆ ในส่วนของข้อมูลการฝึกอบรม ถ้าเคยได้รับการฝึกอบรมจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้ว ข้อมูลต่างๆ ก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติค่ะ ข้อมูลจะถูกรวบรวมไว้เป็น portfolio และจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ แล้วยังสามารถแชร์โปรไฟล์ได้อีกด้วยนะคะ
ตำแหน่งจากภาคเอกชนที่กระจัดกระจายอยู่ที่ต่างๆ จะนำมารวมไว้ในที่เดียว มีระบบ เอ ไอ ที่มาช่วย match งานที่เหมาะสมกับตัวเราได้ คนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ เป็นการรวมบริการภาครัฐแบบ one stop service มั่นใจได้ว่าจะมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ และข้อมูลส่วนตัวของเราจะปลอดภัยค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน